เอาเลย
อ่ะพี่วัดค่ะ
ใช้ไม้นะข้างหน้าก็ได้
พี่วัดค่ะถามถึงวันนี้เลยค่ะนางงามรายงานตัว 77 จังหวัด
ก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ดีใจแล้วก็ภูมิใจจริง ๆ นะครับ ที่น้องๆเต็มที่แล้วก็ดู live อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะมีงานอย่างอื่นต้องทำในช่วงเช้า รู้สึกได้ว่าการที่เขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอ่ะเวลามันออกมาแล้วมันมีความเป็นครีเอทีฟสูงมาก แล้วก็ผมจะเอาจุดขายจุดนี้ไปพัฒนาต่อในปีหน้า
อืม
นะครับ ว่าเราจะทำเป็น festival อะไรดี เพราะว่าผมถือว่าเป็นการทุ่มเทของทุกคน ทุกคนน่ารักมากจริง ๆ ไม่ว่าจะมาถูกมาแพง แต่ก็แรงทุกคนครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเป็นคลิปไวรัลแบบหลายคนมากเลยมิสแกรนด์ปีนี้
ใช่ หลายคนเป็นกระแสค่ะ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าระยองมอเตอร์ไซค์นี่เป็นหมื่นแชร์
เออ
แล้วก็ขึ้นหัวเขียวหัวเหลืองหัวแดงหมดแล้วตอนนี้เอาไปโพสต์เป็นภาพข่าวก็ขอบคุณนะครับ
เออ
ที่เมตตาน้องๆด้วย ผมว่าที่นี่เนี่ยมันไม่ได้ต้องการการประกวดอย่างเดียว
อืม
ที่นี่ต้องการให้แสงกับทุกคน ซึ่งน้องก็สามารถเอาแสงตรงนี้เอาเครดิตตรงนี้ไปใช้ในการทำมาหากินในอนาคตได้ครับ
อืมอันนี้พี่วัดหลังจากนี้น้องๆจะต้องไปทำกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างคะ
ก็เอาเราจะอยู่กับเราจนถึงวันที่ 30 นะฮะเราถึงจะให้ออกจากโรงแรมนะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้เดี๋ยวขึ้นไปก็จะเป็น orientation นะครับ ในแต่ละแผนกก็จะมาพูดคุย
อืม
ถึงเรื่องสัญญาถึงเรื่องข้อตกลงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีอิงฟ้ามีชาลอตมาต้อนรับอย่างเป็นทางการข้างบน
อืม
แล้วก็เย็นนี้ก็จะมีทานข้าวกับคนที่ได้โหวตสูงสุด
อืม
นะครับ ก็คือ 10 คนทานข้าวกับผมแล้วก็ อิงฟ้า แต่ส่วนชาลอตนี่เดี๋ยวเขาเสร็จจากงาน live นะที่รับจ้างขายของ ถ้าทันก็จะมานั่งทานข้าวด้วยครับ
อืม
นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะกิจกรรมเยอะแล้วก็วันต่อไปก็จะแข่งร้องเพลง
แล้ว
เออ
นะ Rising Star ที่หาหมอลำครับ
ค่ะ
ค่ะพี่วัดค่ะแล้วกิจกรรมระหว่างเก็บตัวมันจะมีการแบบขายของอีกไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบแฟนนางงามเขาก็แบบอันนี้มานิดนึง
ขายของ ก็แฟนนางงามก็เตรียมเงินไปซื้อแล้วกันนะฮะ
อ่า
ไม่คือดูแกรนให้เป็นแกรนอย่า
ค่ะ
อ่า
ทำให้แกรนต้องเหมือนเวทีอื่นเพราะ
อืม
อา
ว่าการที่เป็นแกรนเรามีเงินใช้
ค่ะ
เออ
แล้วเรายืนอยู่บนลำแข้งตัวเอง ผมอยู่ถึงตรงนี้ ผมอยู่ในวงการบันเทิงมา 25 ปี จนผมต้องถอยออกมา <coughs> ทุกวันนี้ งานเยอะแค่ไหนผมยังต้องขายของ เพราะผมยืนอยู่บนจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาไม่ต้องรอให้ใครมาให้
อืม อืม
นะครับ สามารถทำได้นิดๆหน่อยๆก็ต้องทำให้ดูเป็นแบบอย่างครับ เพราะฉะนั้นการขายของถือเป็นหนึ่งในกิจกรรม ถ้าสมมุติไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจได้
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากเปิดโอกาสให้คน การขายของคือการเพิ่มทักษะเพิ่มรายได้ เพิ่มแฟนคลับครับ
ค่ะ
ค่ะพี่วัดค่ะแล้ว
อะไรนะคะ
พอแล้วรู้แล้วจะมาถามเรื่องนี้กัน
พูดถึง live เมื่อคืนหน่อยนิดนึงได้ไหมคะพี่วัดขา
<coughs> ไม่ชมจังหวัดต่างๆ แล้วก็สวยยังไงก็ดียังไง
น้องๆชมหมดแล
น้องน้อง้น้อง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 ดีมากเลยค่ะวันนี้พี่วัด
วชมหมดแล้ว สวยสุด
เหรอฮะ ตัวเต็งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
พี่วัด อ่ะ เอา เอานิดนึงครับพี่วัดอันนี้ถือว่าเป็น signature ของแกรนเลยใช่ไหมคะกับการเก็บตัวที่แบบอุ๊ยจัดเต็มอะไรอย่างนี้เลย
มันคือตอนนี้มันมาถึงคำว่ามากกว่าคำว่าประกวดนางงามเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเปลี่ยนบริบทความคิดกับแกรนด์ดูแกรนด์ให้เป็นแกรนด์ทุกอย่างต้องเต็มทุกอย่างต้องเยอะ
ค่ะ
ทุกอย่างต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมี signature เป็นของตัวเองทุกอย่างต้องมีความสามารถและต้องมีลูกค้าที่ยอมซื้อได้ยอมที่จะแบบอุดหนุนน้องได้ว่าเอ้ยไปเป็นพรีเซนเตอร์นะไปไลฟ์ขายของนะไปถ่ายภาพนิ่งไปรีวิวได้นี่คือจุดประสงค์ของเราเพราะฉะนั้นสวยภาพนิ่งไม่มีเงินไม่ใช่แกรนด์ครับ ถามรู้แล้วอยากถาม
อ่ะเข้าเลยก็ได้
เข้าเลยเข้าเรื่องเลยค่ะพี่วัดค่ะ
มันก็ต้องวนกลับมาอีก
ไม่ถามสักคำเลยว่านอนหลับไหม
โอเค พี่วัดนอนหลับไหมคะเมื่อคืนหลังจากที่ไลฟ์เสร็จค่ะ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ก็ดูกระแสจนถึงตี 2
ค่ะ
ก็แล้วก็นอนหลับไป ก็ตอนเสร็จแล้วมันก็จะเที่ยงคืนแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ หลับไปแล้วมาตื่นตอนเกือบตี 4
ค่ะ
นะฮะจะเข้าห้องน้ำพอกลับมาถึงนอนไม่หลับมันมีเรื่องที่ค้างคาใจเยอะต้องยอมรับมาหลับอีกทีประมาณตี 5แล้วก็ตื่นมา7 โมงเช้า
อืม
แล้วก็ทำงานครับก็เป็นอีกหนึ่งความยากลำบากในการทำงานต้องยอมรับครับ
อืม
อันนี้มันจะมีผลกับการที่เราว่าเหมือนมีการได้แบบวางตัวน้องที่จะไปประกวดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คงมีผลนะครับสำหรับการไปประกวดนะฮะเพราะเราก็คงไม่อยากให้ไป
อืม
นะฮะแล้วก็คณะกรรมการก็แบบไม่พิจารณาให้ไปก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนคนไปสำหรับคนที่ register ไว้แล้วนะครับลงทะเบียนเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าใครควรไปนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้น้องๆช่วยดูไว้ด้วยนะแบบอย่างที่ดีคือแบบอย่างอิงฟ้านะครับแบบอย่างชาลอตแบบอย่างบิวตี้มาลัยนะครับไฮดี้มีใครลืมมาลี
เออ
นะฮะส่วนแบบอย่างของ3คน4คนนั้นอย่าไปเลียนแบบ
มาดามเรา อืม
นะครับไม่ดีอย่าทำอันนี้ผมพูดผมเป็นคนตรงมากนะเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนนะฮะต้องชัดเจนในสิ่งที่
พี่วัดคะแล้วจะมีบทลงโทษอะไรเกี่ยวกับ
ตอนนี้บทลงโทษจริงจังคืบหน้ากว่านี้ยังไม่มี
น้องๆค่ะ
นอกจากว่าเราก็ได้อธิบายไปหมดแล้วว่าเหตุและผลมันเกิดจากอะไร ส่วนบทลงโทษถ้ามากกว่านี้ขึ้นอยู่กับ บริษัทมหาชนก็เป็นคณะกรรมการบริษัทนะครับแต่ว่าบทบัญญัติสูงสุดคือการพักงานการพักงานคือน้องที่ถูกพักจะไม่ได้ขึ้นอำลาตำแหน่งครับ
พี่ณวัฒน์น้องหลังจากนั้นน้องได้มีข้อความ message อะไรมา
เพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ผมนั่งอยู่ข้างบนมาพร้อมๆกันเลย1 2 3ตึ้งตึ้งตึ้ง4คน มาพร้อมๆกันเขาทำงานเป็นทีมฮะ
ข้อความคล้ายๆกันไหมครับพี่วัดค่ะ
คล้ายๆกันนะยังไม่ได้เปิดอ่าน
เหมือนก๊อปปี้วางอย่างนี้ป่ะคะเหมือนก๊อปปี้ระวางมา
ฮะ ไม่ฮะก็คือทำนองเดียวกันแต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีคนหนึ่งสารภาพแล้วว่า ไม่ได้ทวิต ถึงบุพการีแล้ว ยอมรับว่าทวิตรับประทานบริษัท
เอ
โทรมาสารภาพเมื่อคืนนี้ตอนตี 2กับโกโก้
อืม
นะครับผมบอกแล้วไงว่าอันเนี้ยมิสแกรนด์และณวัฒน์
ค่ะ
อย่าเล่น
ค่ะแล้วอย่างเรื่องที่บอกว่านินทาโกโก้อะไรพี่โกแบบโกโก้ได้อะไรยังไงไหมครับพี่วัดขา
โกโก้ไม่รู้หรอกครับโกโก้เขาเป็นคนแข็งแรงนินทาจริงครับแต่ไม่ได้ด่าทอล้อลานแบบสาดเสียเทเสีย
ค่ะ
แต่นินทาเพียงแค่ว่าแล้วโกโก้จะมายุ่งอะไรด้วยโกโก้ไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยมาช่วยไม่เคยมาทำนู่นทำนี่แล้วจะไปโพสต์ทำไม
อืม อืม
แค่นี้เรียกว่านินทาไหมผมก็ไม่รู้ก็พูดถึงพูดเกี่ยวข้องแล้วกันนะฮะ
พี่ณวัฒน์คะโทษนอกจากพักงานแล้วหนักสุดนี่น่าจะเป็นอะไรคะพี่
ก็แค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ มากกว่านี้ขี้เกียจทำฮะเพราะว่าให้สังคมเป็นผู้กระทำดีกว่าฮะ มาว่าคนดีสังคมก็ต้อนรับคนแปลกๆสังคมก็เดินหนีครับเป็นเรื่องปกติ ด้อมเดิมก็กระจายกันหมดแล้วเนี่ยฮะ นะบอกแล้วไงว่าแกรนสร้างได้ก็ต้องควบคุมได้ จริงๆเด็กถ้าจะดื้อผมไม่ว่านะครับ พอส่ง สัญญาเพิ่มเติมให้เซ็นรับผิดชอบ ควรต้องรีบเซ็น
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าสัญญามีแค่4หน้าอยากอ่านไหมเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวให้พี่เต้ยส่งให้ มันจะได้ชัดเจนลงแค่4ไม่ใช่4หน้าครับลงแค่4บรรทัด ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางบริษัทไม่อนุญาตให้ทวิตข้อความรีทวิตโพสต์ข้อความที่สอดเสียดเสียดสี หรือหมิ่นเหม่ในการทำให้บริษัทนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อทำให้คนเข้าใจผิด นะครับถ้าทำอีกในวันข้างหน้าจะพิจารณาโทษ ครั้งนี้ไม่ได้คิดอะไรก็ผ่านไป
จริงๆแล้วกับน้อง
แต่น้องไม่เซ็น
ค่ะ
แล้วไม่เซ็นแล้วพูดจาไม่เพราะ
ซึ่งตอนแรกเขาไม่ยอมเซ็นล่าสุดเขายอมเซ็นแล้ว
มาริมาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเพิ่งเซ็นคนสุดท้ายเมื่อวานนะ
ค่ะ
ใช้เวลากี่วัน30 31 1 2
หนึ่งสองสามเออสอง
2พอ
อ๋อ <laughs>
นะครับก็ ข้อความจะเหมือนกันคือไม่ก็คือไม่เป็นทีม
ค่ะ
พอเริ่มแพ้แตกก็เริ่มกระจาย
อืม
นะจะเหลือคนสุดท้ายก็ต้องยอมมอบตัว
พี่วัดคะขออนุญาตถามในส่วนของน้องๆ3-4คนนี้ได้มีเราได้มองเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขามานานแค่ไหนบ้างครับพี่วัดขา
พอสมควรครับ AR ทุกคนส่ายหน้าตลอดเวลา
อืม
นะแล้วก็ชอบทวิตแปลกๆแล้วก็ชอบพูดจาไม่เพราะกับ AR ซึ่ง AR คือตัวแทนผมนะครับเขาไม่รู้
ค่ะ
หรือเปล่าหรือเขาลืมหรือเขาไม่ฉลาดพอที่จะคิด อย่างเช่นไม่เซ็นแล้วบอกว่าไม่เซ็นหรอก เซ็นทำไมไม่เห็นต้องเซ็นเลยแล้วเชิดใส่อย่างเงี้ยมันก็คือเชิดใส่ผมนะครับเพราะว่าในจดหมายคือลายเซ็นผม นะคิดให้รอบคอบด้วยนะครับ ช่างมันเถอะครับผมไม่ค่อยอยากจะพูดวันนี้ผมเจอน้องๆรู้ไหมผมเพิ่ง story ไปเห็นน้องๆ77คนผมหายเครียด
อืม
ผมลืมเรื่องไร้สาระของคนบางคนไปเลยอ่ะ
อ่า
งานแสดงว่าวันนี้ที่เห็นก็จะต้องแบบว่ามีวางไว้แล้วมีในใจไว้แล้้ว
มีเข้าตาแล ว มีในใจ
ไม่ก็เริ่มว่าเฮ้ยทำไมแบบคนนี้สวยขึ้น พูดได้เลยนะ
ได้ค่ะ
อ้าวปลายฟ้าทำไมสวยขึ้น อ่ะสวยไหมล่ะ สวย แล้วบางคนแบบดูเป็น beauty queen ขึ้น
อย่างเช่น
ไม่พูด
แล้วบางคนดูเป็น star อย่างเช่น
บางคนเป็น star อาจารย์ยอมรับ
อย่างเช่นคะ
<laughs> มันหวาดเสียวไปนิดนึงต้องยอมรับว่ามีการแปลงร่างเยอะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าทีมดี ช่างแต่งหน้าเก่ง นะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนคนปกติ ให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ได้วันนี้เยอะมาก แต่จากนี้เป็นต้นไปต้องทำด้วยตัวเองแล้ว นะครับก็หวังว่าความสวยและความสามารถจะเพิ่มขึ้นทุกวัน อยากให้น้องทุกคนน่ารักนะครับ สังคมเราไม่มีอะไรหรอกครับมันอยู่กันแบบตรงไปตรงมาถ้าไม่พอใจอะไรบอกเลยถ้าทำอะไรไม่ได้รีบบอกถ้ารู้สึกอะไรพูดมาเรายินดีจะแก้ไข
พี่วัด
นะครับ
พี่วัดคะอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรื่องของพี่ๆปีที่แล้วอย่างตัวน้องๆเองเราจะต้องมีการแบบเลือกดูแบบดูมากขึ้นไหมครับพี่วัด
ก็ คืออยากจะตอบว่าดูมากขึ้นแล้วมันจะได้คำตอบหรือเปล่าผมตอบไม่ได้ เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ก็ทุกคนก็จะตอบดี มีใครบอกได้ไหมว่าจะไม่ปฏิบัติตาม มีใครบอกได้ไหมว่าจะไม่นินทาบริษัทลับหลัง ไม่หรอกค่ะหนูเต็มที่หนูเต็มที่หนูเต็มที่ นะครับแต่มันก็เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือ อาจจะมีข้อเพิ่มเติมว่าต้องรักษาภาพลักษณ์องค์กร อย่างที่สุด และสามารถที่จะรับฟังการติและการเพิ่มข้อกำหนด เพราะว่านางงามที่ไม่ยอมเซ็นบอกว่า ข้อกำหนดเพิ่มเติมตามกฎหมายแล้วต้องได้รับความยินยอมทั้งสองฝ่าย ก็เป็นสไตล์หัวหมอนิดนึง ซึ่งผมก็เลยรู้สึกโอเคได้เลยครับน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ ก็ไม่มีปัญหาครับจริงๆไม่เซ็นก็ได้นะครับก็ดี แต่ว่าเซ็นตอนสายมากครับ
พี่วันแล้วมันมี ทางทีมอะค่ะที่ดูแลน้องก็ได้มีการเหมือนมาโพสต์ขอโทษพี่ณวัฒน์ไปแล้ว
นั่นขอโทษหรือแก้ตัวฮะ แก้ตัวเขาไม่ใช่ FC นะครับ เขาคือคนที่อยู่กับเขา FC มีการนอนบนคอนโดเตียงเดียวกันได้เหรอครับ FC มานั่งนับเงินหลังออฟฟิศได้เหรอครับ FC มานั่งนับของนับกล่องนับเงินเกือบ2 ล้านวันคอนเสิร์ตแต่เพียงผู้เดียวในห้องส่วนตัวได้เหรอครับ ทำไมอ่ะ กินอะไรเข้าไปสมองถึงแปลกกันถึงขนาดนี้ แล้วผมมั่นใจว่าทั้งแก๊ง รวมคุณพงษ์ด้วยคิดดีแล้วถึงทวิตหาผมแบบนี้ ผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจ เพราะฉะนั้นเป็นเด็ก ถ้าผิดพลาดรีบขอโทษและยอมทำในสิ่งที่ ผู้ใหญ่ขอร้องในอนาคต จุดที่ผมโกรธมาก และบริษัทโกรธคือการไม่ยอมเซ็นเอกสาร จุดนี้คือจุดที่พังมาก จะทวิตด่าอย่างมากก็เรียกมาด่าส่วนตัว ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะมาหาผมส่วนตัวเรื่องเกิดบนโซเชียล ต้องจบบนโซเชียล
ว่าอย่างนี้จะมีผลในเรื่องของกฎหมายอะไรด้วยไหมคะ
ไม่หรอกครับไม่อยากจะไปสนใจเรื่องกฎหมายเยอะกฎแห่งกรรมมันจะตามทันเร็วกว่ามั้งฮะเคสนี้ แล้วใครจะรับไปทำงานล่ะครับ
อืม
พี่วัด
อ่ะพี่ณวัฒน์ฝากหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บพี่วัดคะในส่วนของน้องๆ3-4 คนนี้จะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมในการเก็บตัวของน้องการประกวดเลยไหมคะ
สำหรับผมผมไม่มีความคิดทุกอย่างผมยกให้กับลูกน้องผมเป็นคนตัดสินใจสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือโกโก้ยังคงเป็นผู้จัดการกองประกวด และบิวตี้เป็นรองผู้จัดการกองประกวดเพิ่งสถาปนาเดี๋ยวนี้
อย่างเป็นทางการ
ยังเป็นทางการ
ทางการ
เพราะว่า
จะไม่ให้น้องต้องช้ำใจกับการออกงานกับคนเหล่านี้อีกแล้ว
ขนลุก
ตั้งแต่เมื่อสายๆแล้วผมบอกแล้วส่วนตัว
พี่ณวัฒน์มองเห็นความน่ารักอะไรของบิวตี้บ้างคะ
ผมเป็นคนแฟร์ผมรู้ว่ามันไม่แฟร์ตั้งแต่ไหนแต่ไร
ค่ะ
แต่ผมก็พยายามจะฟัง แล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ขึ้นซีรีส์ก็ไม่ได้เล่น
อืม
งานไหนก็ไม่ค่อยได้ไป
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ได้น้อยที่สุดแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆถ้าบิวตี้จะโพสต์ด่าบริษัทผมก็ยินดีนะเพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่คนที่โพสต์เนี่ยได้เยอะสุดแล้ว
อืม
ในฐานะที่คุณเป็นแบบนี้คุณจะไปเทียบอิงฟ้าชาลอตเป็นไปไม่ได้
อืม
อย่าเป็นคนคิดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนทำดีต้องกลับมาได้ดีครับ
บอสคะบิวตี้จะมีโอกาส
อย่างนี้เออมีโอกาสได้ส่งออกไหมคะ
มีโอกาสที่จะได้ส่ง
มีบิวตี้มีโอกาสได้ส่งออกไหม
ก็ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะส่งแทนคนที่จะส่งอะครับ
โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วัดขา
ไม่แรง โอกาสตอนนี้นะครับ 99.9% นะ
แรง
เหมือนเราให้กำลังใจน้องใช่ไหมครับ
ไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรงเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปแล้วเกิดเขาพูดจาอะไรที่บริษัท เกิดต้อง damage หรือมีถูกคนตำหนิ เราจะเชื่อใจเขาได้ยังไงในเมื่อเราให้เขาเซ็นตั้งหลายวันเขาไม่เซ็นน่ะ
ค่ะ
อย่าลืมก็จุดบทสรุปมันไม่เรื่องเซ็นหรือไม่เซ็นบทสรุปคือ mentality ต่อมใต้สมองความคิดคิดอะไรกันอยู่
อืม
มันต้องคิดอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่ณวัฒน์พอจะให้อภัยสามคนนั้นได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พอจะให้อภัยสามคนนั้นได้ไหมคะ
ขอยืมแม่แตงโมได้ไหมฮะให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ดีฮะ
ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่วัดขา
12% แล้วกันนะ
โอ้ย ยังไม่ถึงยี่เต็มเลยยังไม่ถึงครึ่งเลยเออ
ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับพี่วัด
ผมเป็นคนอย่างนี้ครับเวลาที่ผมไม่ชอบใครแล้วเวลาที่ผมเสียใจแล้วผมรู้สึกผิดหวังอ่ะแล้วผมเสียความรู้สึกอ่ะผมกลับยากมาก นานๆผมจะเกิดทีนึงนะครับทำไมผมต้องสู้กับบริษัท ไม่ว่าจะบริษัทหวยบริษัทเพชร เพราะมันเป็นความจริงสุดท้ายเขาก็ต้องถูกจับ
อืม
ผมสู้หัวชนฝาถ้ามันไม่จริงทำไมผมถึงต้องช่วยคนนู้นคนนี้ทำไมผมต้องช่วยอิงฟ้าคดีพันกว่าล้าน ผมทำทุกอย่างนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งผมผิดหวังทำไมผมช่วยชมพู แต่ถ้าวันหนึ่งผมผิดหวังความผิดหวังอ่ะมันทำให้ผมอ่ะ ไม่ได้ถอยนะครับหาย มันจะหายฟึบไปเลยเหมือนกดแล้วลงหลุมไปเลยซึ่งผมคิดว่าสักวันหนึ่งความรู้สึกดีๆผมจะกลับมาบ้างครับแต่วันนี้บอกตรงๆพูดได้ไม่อายใครไม่มีความรู้สึกอะไรเหลือครับ
โอ้ย พี่วัดคะสุดท้าย
สุดท้ายปิดท้ายด้วยเรื่องราวดีๆค่ะพี่วัดฝากน้องๆเลยค่ะ
ให้ฝากน้องๆมิสแกรนด์เวทีเพราะว่าไฟลุกแน
เอานี้ดีก่ว่าปี 2023 คือความหวังใหม่ นะฮะส่วนความหวังเก่าเราก็มีหลายคนอยู่แล้ว มาสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าเรายังมีแสงเรายังมีอีเวนต์เรายังมีสปอนเซอร์เรายังมีพรีเซนเตอร์เรายังมีงานใหญ่ๆและวันที่ 6 ที่จะถึงนี้ มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
คนลุกเลยค่ะบ้าจ่างคนลุกบ้าจ่างคนลุกอีกแล้ว
บ้าจ่างขนลุกไม่หยุดเลยค่ะ
นี่
บ้าจ่างขนลุกอีกแล้ว
พูดเองยังขนลุกเลยให้ตายอ่ะ
พี่ณวัฒน์แง้มนิดนึงได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่แกรนทำแทนไม่ได้
ลาด
ไม่ ผมพูดคำไหนคือคำนั้นวันที่ 6 นี้ เราจะมีเปิด เราจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้เล่น
เปิดอะไรคะพี่วัดเปิดอะไรคะ
พูดเลยครับเปิดขนาดนี้แล้วบอส
เอาเป็นว่าคุณดูแล้วคุณต้องยิ้มกลับบ้านแล้วคุณต้องชอบและ มันจะไม่ปรากฏที่อื่นเพราะถ้าไม่ใช่แกรนทำแทนไม่ได้เด็ดขาด
ออฟแทนคือ
The one and only ครับ
ขอบคุณพี่วัดมากๆค่ะ หนูมาลูกโทรศัพท์แม่
เอาหนูไปด้วย
ก่อนนะพี่ณวัฒน์